มหากาพย์หนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเจอทางออกแล้ว มาฟังรายละเอียดกับคลิปนี้กันค่ะ ชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับปัญหาหนี้คาราคาซังระหว่างกรุงเทพมหานคร กับบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน หลังจากเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทางสภากทมได้ลงมติเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปี 2568 รวมแล้วมากกว่า 14,549 ล้านบาท เพื่อชำระหนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงหรือว่างาน O&M โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายให้กับ BTSC ซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ BTS นี่เองค่ะ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะว่านี่เป็นเพียงวาระแรกเท่านั้นค่ะ โดยสภากทมก็ได้มีการนัดประชุมวาระที่ 2 กับ 3 เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ร่วมกันอภิปรายในการประชุมวันที่ 25 แล้วก็ 26 พฤศจิกายน หลังจากนั้นค่ะก็จะนัดโหวตผ่านวาระดังกล่าว เพื่อปลดหนี้งาน O&M จำนวน 14,549 ล้านบาทนี้ให้กับ BTS ภายในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยทางด้านของผู้ว่ากทมก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ปัจจุบันนี้กทมมีเงินสะสมอยู่ประมาณ 50,000 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการชำระหนี้ก้อนดังกล่าว โดยจะจ่ายจากเงินสะสมจ่ายขาดของกทมให้ได้ภายในปีนี้ค่ะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นถึง 7 ล้านบาทต่อวัน ซึ่งก็เป็นการจ่ายก่อนกำหนดที่ศาลปกครองสูงสุดตั้งเอาไว้ ว่าจะต้องชำระหนี้ภายใน 180 วัน หรือว่าก่อนวันที่ 21 มกราคมปีหน้าค่ะ และหากวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ งบประมาณได้ผ่านความเห็นชอบทั้งหมด ก็จะทำให้ BTS ได้รับเงินคืนทันทีประมาณ 14,000 ล้านบาท แต่ความท้าทายถัดไปจะไปอยู่ที่หนี้ส่วนที่เหลือที่ทางกทมยังติดค้างอยู่กับ BTS ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนี้ที่ยังฟ้องอยู่ในศาลปกครองชั้นต้นจำนวนประมาณ 11,811 ล้านบาท และยังมีหนี้ส่วนที่ยังไม่ได้ฟ้องอีกประมาณ 13,513 ล้านบาท รวมถึงค่าจ้างงานตามสัญญาในอนาคตที่จะสิ้นสุดสัญญาจ้างในปี 2585 รวมๆแล้วมากกว่า 30,000 ล้านบาท โดยทางกทมก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปแนวทางในการชำระหนี้งาน O&M ส่วนที่เหลือภายในสิ้นปีนี้ค่ะ และจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภากทม ในสมัยประชุมสามัญในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2568 ความชัดเจนที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็มองว่าจะเป็นผลดีต่อ BTS อย่างมีนัยสำคัญ โดยคาดว่างบปี 2568 ถึง 2569 หรือว่าช่วงเดือนเมษายนปี 68 ไปจนถึงมีนาคมปี 69 BTS จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 294 ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็มาจากดอกเบี้ยจ่ายที่จะลดลง หลังจากได้รับชำระหนี้สายสีเขียวส่วนต่อขยายจากกทมนี่เอง ขณะเดียวกัน BTS ยังได้มีการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งใหญ่เพื่อขยายไปสู่ธุรกิจใหม่ๆ มากขึ้น ดังนั้นค่ะทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจึงยังคงแนะนำซื้อหุ้น BTS พร้อมให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 5 บาท 59 สตางค์ค่ะ